สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Singha เจ้าสำราญครับอยู่กับผมนะฮะ เอ็ม ซี ฮิมนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมไปเจอกับร้านหนึ่งนะฮะที่มีน้องหมาน้องแมวน่ารักน่ารักนะครับแต่ว่าไม่ใช่น่ารักเพียงอย่างเดียวครับเพราะว่าความน่ารักความมีเสน่ห์ของร้านร้านนี้ครับเขาจะมีสัตว์แปลกๆครับมาล่อใจสาวๆนะครับเป็นสถานที่เดทแบบใหม่ๆนะฮะจะน่ารักขนาดไหนตามผมมาเลยฮะมาหากันที่นี่ฮะตามมาเลย ปึ๊บเจอแล้วครับเห็นหรือยังครับคุณผู้ชมครับเห็นหรือยังครับสัตว์หน้าตาน่ารักเห็นหรือยังครับมันใส่แว่นครับมันใส่แว่นใส่เสื้อตัว เอช นะครับนะฮะใส่เสื้อคลุมยีนน่ารักไหม จะบ้าเหรอนี่ฮิมเองเอาเข้ามาเข้ามาได้แล้วมาตามมานี่มา สำคัญมากๆนะเวลาคุณพาสาวๆมาสิ่งที่คุณจะต้องทำปุ๊บคุณน่ะจะต้องหยิบรองเท้าให้สาวๆก่อนเลือกสีที่มันน่ารักน่ารักนี่เดินมาปุ๊บคุณก็มาวางให้สาวๆตรงนี้ฮะ แล้วคุณก็ใส่ให้สาวๆก่อนนะ ปุ๊บเนี่ยคุณลองดูสิสาวเขาจะประทับใจคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเดินเข้ามา อย่าลืมนะฮะทุกขั้นตอนเนี่ยทำให้สาวของคุณให้หมดนะครับ ทั้งล้างมืออ่าแต่ก็ไม่ต้องไปล้างขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวสาวจะบอกว่าบ้าเปล่าไม่ได้เป็นง่อยนะฮะ โอ้โหมาถึงเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณจะกินตัวไหนนะฮะนะฮะกิโลละสองร้อยห้าสิบนะฮะบ้าเหรอนี่จิ้งจอกไม่ใช่กุ้ง นี่น่ารักเลยอ่ะมาก็น่ารักเลยอ่ะ ก็วันนี้นะฮะก็แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับคุณเบียร์นะฮะสวัสดีนะครับนะครับผมคุณเบียร์ครับโอ้โหเข้ามาร้านน่ารักมากเลยนะครับผมต้องบอกต้องถามก่อนเลยคอนเซปต์แน่นอนที่เราเห็นอยู่แล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ
คอนเซปต์ก็คือว่าคนที่มาคาเฟ่นี้ก็คือจะได้เล่นกับสัตว์
ใช
ตอนแรก่คิดว่าเป็นแค่น้องหมาน้องแมวทำไมอยู่ดีคอนเซปต์ร้านจึงกลายเป็นสัตว์แบบมีทั้งสุนัขจิ้งจอกมีทั้ง meerkat มีทั้งโอสัตว์เต็มไปหมดเลยครับ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์พวกนี้อยู่แล้ว exotic คือเบยเลี้ยงมาเป็นสิบปีแล้วค่ะคือเริ่มเลี้ยงตั้งแต่สมัยแบบมหกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆก็เพิ่มมาเรื่อยๆล้มหายตายจากไปบ้างแล้วไอ้พวกที่ยังอยู่นี่ก็อ่ะก็มาอยู่ที่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ อืม ครับผม อ๋อแต่ละตัวนี้อ่ะอย่างอย่างเงี้ยคือสุนัขจิ้งจอกทะเลทรายเขามีชื่อเรียกเป็นเฉพาะของเขาไหมฮะ
อ่า Fennec fox ค่ะ
Fennec Fox
ใช่
อ๋อ
จะเป็นจิ้งจอกที่เล็กที่สุดในโลกค่ะ
คือเขาจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ค่ะพวกนี้ห้าขวบหกขวบกันหมดแล้ว
อ๋อแล้วแล้วที่นี่ครับคอนเซปต์ที่นี่มีสัตว์อะไรบ้างครับนี่
ใช่โตแล้ว เอ่อจริงๆต้องบอกว่าตอนแรกเราเปิดเปิดธีมร้านมาเลยเนี่ยเป็น Fox Cafe
อ๋อครับ
แต่จริงๆเรามีสัตว์อยู่เยอะตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละแต่ที่ว่าที่ดึง Fox ขึ้นมาเป็นตัวนำเพราะว่าเรามี Fox อยู่เยอะเพราะว่า
อ๋
เราคิดอยู่ว่าถ้าคนเยอะก็ยังมีสัตว์ไว้สับเปลี่ยนเพราะ fox เรามีเป็นสิบตัวเพราะฉะนั้นก็มาลงทีละสามตัวสี่ตัวเพื่อที่ว่าสัตว์จะได้ไม่เหนื่อยเกินไปเพราะฉะนั้นก็เลยดึงตัวเนี้ยขึ้นมาเป็นตัวชูใช่แล้วก็
ครับ อืม
fox อีกอย่างหนึ่งเรามีหลายประเภท
อืม ครับ
ก็คือมีทั้งตัวเล็กข้างนอกก็จะมีตัวใหญ่ใช่ไหมคะข้างนอกตัวใหญ่ก็จะมีทั้ง
อ่า
Red Fox มี Silver Fox มี Arctic Marble อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเรามีหลายอย่างแต่ว่าก็จะเวียนๆกันมาเพราะว่าทีเดียวอยู่ในร้านเลยไม่ไหวอย่างที่เห็นตอนนี้คือสัตว์แน่นร้านไปหมด
ครับ โอ้โห อ๋อ คือ คือจริงๆอยู่ที่บ้านด้วย
ใช่ใช่
คือสัตว์ทุกตัวเนี่ยคุณเบียร์เลี้ยงเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
เลยอยากจะแบ่งปันให้คนได้รู้จักมากขึ้นอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตอนนี้ตลาดการค้าขายสัตว์ในประเทศไทยต้องบอกว่าขยายตัวเร็วมากเพราะฉะนั้นจริงๆเดินไปเจเจเนี่ยซื้อได้ละซื้อสัตว์ได้แต่ดันไม่มีที่หาข้อมูล
ครับ อืม
เออเอามาเลี้ยงโดยที่แบบเลี้ยงผิดๆเอาไปเลี้ยงบางคนทำตายบ้างอะไรบ้างซึ่งเรารู้สึกว่า
ครับ
จุดเนี้ยมันน่าจะมีที่ที่คนมาเฮ้ยคุณมาศึกษาดูสิมันเป็นยังไงตัวใหญ่สุดแค่ไหนอย่างแรคคูนเนี้ยค่ะคนซื้อไปเลี้ยงก็จะแบบโหพี่นึกว่าจะตัวแค่ปอมเฮ้ยมันใหญ่แบบใหญ่เป็นแบบ
อืม ใหญ่เป็นหมีอ่ะใหญ่เป็นหมี
บีเกิลเออ ใหญ่เบ้อเร่อเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คือเลี้ยงไม่ได้บางคนเอาไปเลี้ยงแบบในคอนโดอะไรเงี้ยซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นที่นี่ก็เลยอยากให้เหมือนเป็นเวิร์กช็อปแต่พอเปิดมาปุ๊บมันเป็นมากกว่านั้นคือคนชอบอะไรเงี้ยเออ
ครับ อืม นอกจากที่เราได้เห็นสัตว์นะฮะ ยังมี fox ด้านนู้นที่นอนขดกันอยู่นี่คือ
อันนี้ meerkat ไหนขอหน่อยลูกหลับอ่ะ
อ๋อ
sorry นะ
อันนี้ไม่ต้องไปปลุกเขาก็ได้มั้งครับ
sorry นะ
เขายังนอนอยู่ อ๋อแล้วเขาจำเราได้ทุกตัวไหมฮะ
อ่า
จำคุณเบียร์ได้ทุกตัวไหม
จำได้จำได้สัตว์พวกนี้จำได้เขาค่อนข้างจะฉลาดนะจำเสียงจำกลิ่นอะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอ ครับรายการเราเนี่ยอยากจะพาสาวๆมาเดท
อ๋อ
เริ่มต้นทริคก็คือมีการเปลี่ยนรองเท้ายกรองเท้าให้สาวๆล้างมือแล้ว
เออ
พอมาเจอสัตว์แบบเนี้ย
ค่ะ
ก็ต้องมานั่งเล่นแล้วก็ต้องมานั่งกิน ใช้เวลากับการรับประทานอาหารด้วย
อ่า
อยากจะรู้ว่าที่นี่ขายอะไรบ้างฮะ
ของกินหูเยอะมากทั้งอาหารเครื่องดื่มของหวานอาหารก็จะมีตั้งแต่สปาเกตตี้ fish and chips เป็นข้าวออมเล็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพวก appetizer ทั้งหลายอู้เยอะเยอะที่นี่เยอะมากของหวานก็หลายอย่าง
อืม มี เยอะเลยใช่ไหมฮะ
ใช
พูดง่ายๆว่ามาที่นี่ที่เดียวอิ่มได้เลย
่
มีทั้งแบบ
ใช
เริ่ม่ต้น main course แล้วก็ปิดท้ายด้วย
อื มใช่
dessert แบบทุกอย่างครบ
ใช่
เอ่อ คุณผู้ชมครับ นอกจากพาสัตว์มาเดทแล้ว มันอาจจะตอนคุณผู้ชมได้นะฮะ
เอ๊ะ
ไม่ได้ แล้วขุดหาอะไรเฮ้ย
เขาจะรู้สิบลง
รูดซิปโล
ใช่ลูกค้ามา
มีความสามารถพิเศษด้วยการรูดซิปฮะ
ใช่รูสิบลงได้กระดุมนักศึกษานี่ปลดอย่างรวดเร็วมากแป๊บเดียวปั๊บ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 วันนั้นสี่เม็ดรวดเลยจ้า
สี่เม็ดรวดเลยเหรอจ๊ะ
จ้า
อย่างนี้น่าจะพานักศึกษามาเดทจริงๆเลยนะฮะ
<laughs>
นอกจากที่จะมีสัตว์เอาวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดผมมาเนี่ย สัตว์ขั้นต่ำที่ผมจะได้เล่นเนี่ยมีอยู่กี่ชนิดฮะ
อูเจ็ดแปดเก้าชนิดที่ว่าจะมีเจอแน่ๆมาถึงเจอแน่ๆ fennec fox meerkat raccoon แล้วก็จะมีชินชิล่าค่ะหนูฮิปโปหนูทะเลทรายแมวก็จะเป็นแมวเมนคูนแมวไทยเปอร์เซียมีอีกองบ้างอีกนะอีเตี้ยเนี่ยอีเตี้ยตันเนี่ย
ครับ อ๋อ
อ่าคอกี้ใช่ค่ะก็เกือบสิบแล้วนะใช่
ครับผม อ๋อประมาณสิบชนิดได้นะฮะแต่ว่าก็ต้องถามสาวๆของคุณด้วยเวลาคุณจะพาสาวๆมาคุณบอกเฮ้ยสาวนี่ชอบหมามากเลยพามาเล่นกับหมาแต่สาวคุณกลัวแมวอันนี้ก็ต้องถามมาด้วยใช่ไหมเพราะยังไงคุณจะได้เจอแมวนะ
ใช่ เออ ใช่ใช่แต่ว่าเราจะแยกชั้นบนจะเป็นแมวชั้นบนจะเป็นแมวค่ะข้างล่างจะเป็นหมา
อ๋อเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เจอกันอยู่แล้ว
ใช
ที่นี่มีกี่ชั้นนะฮะ
่ ที่นี่สองชั้น
มีชั้นนี้นะครับชั้นลอย
ชั้นอ่าแล้วก็ชั้นบนใช่
แล้วก็ชั้นบนสุดนะครับเพราะฉะนั้น
สองชั้นครึ่งอืม
ถามได้
ใช
นะครับก็พานะครับสาวๆมาเดทได้แน่นอนนะครับ
่ ส่วนมากผู้ชายพาสาวมานี่กรีดการวิ่งคือมันเหมือนแบบ
คือผู้ชายกรี๊ดเหรอฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องเกรงผู้หญิงสิอะไรอย่างเงี้ยเออมันเหมือนแบบคุณเข้ามานะคุณไม่ต้องมานั่งนึกหาเรื่องคุยกันเลยมันมีเรื่องคุยกันโดยปริยายทั้งร้านตัวนี้น่ารักตัวนั้นน่ารักอะไรเงี้ยไม่เห็นต้องเกรงเลยเห็นไหมโอ้เจ้าของร้านยังหลอกผู้ชายมาบ่อยๆเลยเอาไม่ใช่ล้อเล่น
ครับผม เออ ครับ เออ เอ อเนี่ย เอาจริงเหรอครับ ไม่ไม่บอกผมนะครับผมยอมโดนหลอกมาที่นี่ฮะเราเนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาพูดคุยนะฮะว่าร้านนี้นะครับเอาวิธีการไหนนะฮะมาหลอกสาวๆให้มาอ๋อไม่ใช่เราเล่นเดี๋ยวกลับมานะฮะสักครู่เดียวกับรายการ
<laughs> เออ เออ ได้ค่ะ
Singha เจ้าสำราญครับ
สนับสนุนโดย Singha คอร์ปอเรชั่น